สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทล่าสุดสามารถตรวจสอบเงื่อนไขและอัปเดตข้อมูลอย่างละเอียดเลยนะครับที่คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกเอาไว้ด้วยนะครับถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยส่งหัวใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อตอนบ่าย 2 โมงที่ผ่านมานะครับท่านนายกเศรษฐาก็ได้ออกมาแถลงนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับในที่ประชุมนะครับออกมานะครับว่าตอนนี้สรุปรายละเอียดได้แล้วนะครับว่าในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับท่านเนี่ยจะให้ครอบคลุมคนไทย 50 ล้านคนนะครับแล้วก็คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับกำหนดรายละเอียดนะครับรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือนและเงินฝากเนี่ย ต่ำกว่า 500,000 บาทนะครับกล่าวคือพูดง่ายๆนะครับถ้าเงินเดือนท่านเกิน 70,000 ท่านจะไม่ได้ นะครับหรือถ้าเงินฝากในบัญชีท่านเกิน 500,000 ท่านจะไม่ได้กรณีใดกรณีหนึ่งเข้าเกณฑ์ตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เงินเดือนจะไม่ถึง 70,000 บาทกันนะครับและเงินฝากก็มีไม่ถึง 500,000 บาทกันนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันตาม Twitter เลยนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนเนี่ยแห่กันไปถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยนะครับให้ใช้สิทธิ์ในครั้งแรกนะครับในระยะเวลา 6 เดือนหลังจากโครงการเริ่มนะครับและขยายพื้นที่การใช้จ่ายครอบคลุมในระดับอำเภอขอบเขตการใช้งานจะใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่ในตัวอำเภอที่เป็นที่เดียวกันกับบัตรประจำตัวประชาชนระยะเวลา 6 เดือนสำหรับการใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเริ่มตั้งแต่ครั้งแรก ซึ่งถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้มีการหมุนเวียนและหากไม่ใช้นะครับสิทธิ์ที่เหลืออยู่นะครับจะถูกจัดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติอย่างเช่นท่านใช้ไปแต่ท่านใช้ไปไม่ครบ 10,000 บาทอาจจะเหลือสัก 1,000 2,000 แล้วมันเกินระยะเวลา 6 เดือนนะครับเงินจะถูกตัดเลยและเงินที่ใช้นั่นนะครับก็จะหมุนเข้าไปอยู่ในระบบสามารถใช้จ่ายต่อได้นะครับถึงเดือนเมษายนปี 2570 นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกว่า เงินที่มันหมุนเวียนถึงปี 70 เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ 2566 มันก็จะใช้อยู่ในแอปเป๋าตังนั่นแหละเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ให้ว่าไอ้เงินที่อยู่ในแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ถอนมาเนี่ยเราก็โอนไปโอนมากันได้อันเนี้ยใช้ไปได้นู่นเลยยันปี 70 นะครับซึ่ง ไทม์ไลน์นะครับ ที่จะมาช่วยกระตุ้นในโครงการเนี่ยจนถึงปี 70 เนี่ยก็คือเวลาเราใช้เนี่ยนะครับก็ ใช้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับใช้อยู่อย่างนั้นแต่ห้ามถอนออกมาถ้าเมื่อใดที่ท่านถอนออกมาท่านจะต้องเสียภาษีนะครับเป็นในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่รับเงินไปนะครับที่จะเอาเงินสดออกมาเนี่ยก็จะต้องเข้าในเรื่องของการเสียภาษีนะครับทีนี้เรามาดูในเงื่อนไขของเงิน 10,000 บาทตรงนี้ว่าซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้นะครับประชาชนเนี่ยนะครับก็สามารถซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้กับบริการได้ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมร้านอะไรต่างๆไม่สามารถใช้ได้นะครับไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์กัญชาและพืชกระท่อมนะครับไม่สามารถใช้ในพวกนี้ได้เลยนะครับไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีได้ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือซื้อเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงซื้อก๊าซธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ เอาไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้เอาไปซื้อแก๊สไม่ได้นั่นเองแลกเป็นเงินสดไม่ได้แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้นะครับแลกเปลี่ยนตลาดต่างๆหมายความว่าท่านเอาเงินไปเติมเข้าในพวกหุ้นพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของประเภทนะครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้นะครับใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านไม่จำกัดร้านที่อยู่ในระบบภาษีอันนี้หมายความว่าเป็นร้านที่อยู่ในตามตัวอำเภอทั่วไปหรือเป็นคนทั่วไปที่เปิดร้านหาบเร่แผงลอยใช้ได้หมดร้านส้มตำร้านขายกับข้าวนะครับหมายความว่าร้านทุกร้านนั้นมีแอปเป๋าตังอยู่ในมือแล้วเขาลงทะเบียนว่าเขาเป็นร้านค้าสามารถสแกนจ่ายเงินได้นั่นแหละอันนี้แหละนะครับเป็นข้อดีนะครับผมบอกเลยแต่ว่าถ้าร้านนะครับหรือคนที่รับไปนะครับเป็นร้านโชห่วยร้านรถเข็นร้านที่อยู่ในแอปเป๋าตังเนี่ยใช้ได้หมดเลยเนี่ยถ้าเขาอยากจะเอาเงินสดออกมาเนี่ยเขาก็จะต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับและร้านค้าที่อยากจะขึ้นเงินเนี่ยที่อยากจะเอาเงินออกนะครับก็จะต้องเสียภาษีด้วยนะครับแล้วก็ ต้องจ่ายภาษีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใช้แล้วไม่ได้เอาเงินออกสมมุติร้านค้านำ เงินที่ได้ไปใช้ต่อไปอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจดแวตจดอะไรแค่ลงทะเบียนเปิดร้านนะครับในแอปเป๋าตังแต่จริงๆแล้วเราก็สามารถโอนกันไปโอนกันมาได้ในแอปเป๋าตังนั่นแหละนะครับที่ท่านนายกแจ้งมาก็คือร้านรถเข็นโชห่วยเนี่ยสามารถใช้ได้หมดนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ใช้แบบลงทะเบียนแบบเป็นเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังในคลิปถัดไปก็แล้วกันสำหรับในเรื่องนี้เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกให้ใน ข้อสังเกตนะครับแล้วก็จุดสังเกตต่างๆที่ว่าในเรื่องของโครงการนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการใช้งานด้วยแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขต่างๆที่อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นข้อสงสัยของหลายๆท่านที่สอบถามไปเข้ามาทีนี้ถ้าถามถึงแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็เอามาจากในเรื่องของการออกพระราชบัญญัตินะครับออกเป็นพรบเป็นวงเงิน 500,000 ล้านบาทตามมาตรา 53 พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของทางภาครัฐนะครับพุทธศักราช 2561 นะครับตรงนี้อีกเช่นกันก็เป็นที่ถกเถียงกันตอนแรกบอกว่าจะไม่กู้นะแต่ตอนนี้ออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้ออกมานะครับก็ต้องเอาเข้าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยสำหรับในเรื่องของพรบตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรพรรคร่วมจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับสำหรับในเรื่องของพระราชบัญญัติตรงนี้เดี๋ยวต้องทำคลิปแยกจริงนะผมบอกเลยคอยติดตามเป็นซีรีส์เลยแหละในเรื่องนี้นะครับทีนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของไทม์ไลน์ของเงินดิจิตอลนะครับซึ่งในเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการตีความโดยกฤษฎีกาและกระบวนกฎหมายช่วงปลายปีนี้นำเข้าสู่สภาช่วงต้นปี 67 นะครับจัดเตรียมงบประมาณเปิดให้ประชาชนได้ใช้นะครับเริ่มเดือนพฤษภาคม 2567 นะพี่น้องนะฟังให้ดีนะเดือนพฤษภาคมนะเลื่อนเข้ามานะตอนแรกประกาศไปว่าเป็นเดือนถ้าไม่ทันจะเป็นกันยาเนาะนะครับเลื่อนเข้ามาเป็นพฤษภาคมนะครับปีหน้านะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็จะต้องมีการ เป็นโครงการ e-refund นะครับตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะครับแล้วก็โครงการเสริมสร้างขีดความสามารถนะครับให้กับ ที่จะสามารถดำเนินการนี้ได้นะครับจนถึงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับในเรื่องของการรีฟันก็คือในเรื่องของการคืนภาษีนะครับให้กับบริษัทห้างร้านร้านค้าต่างๆนะครับที่ ช่วงปีใหม่เนี่ยจะมีการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็สามารถเรียกเงินคืนนะครับจากรีฟันตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในเรื่องของรายละเอียดตรงส่วนนี้นะครับ มี หลายท่านนะครับที่ ให้ข้อสังเกตมานะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการแชร์ข้อมูลให้ก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่กู้นะครับ ก็จะมีเป็นคลิป
ไม่ต้องกู้ครับ
ให้ดูกันละกันนะ
ไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
นี่ครับ
เพื่อไทยไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
เต็มๆไปเลยครับ
ยืนยันครับ
เพื่อไทยไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
เนี่ยครับตอนหา
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เสียงนะ ตอนหาเสียงก็บอกว่าไม่กู้นะฮะไม่กู้นะ
ไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
<chuckles>
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เพื่อไทยไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ยืนยันว่าไม่กู้นะ
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เพื่อไทยไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
ก็นะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ติดแฮชแท็กนะใน Twitter ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกถึงข้อสังเกตและในโลกโซเชียลเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปถัดไปย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเงินเดือนต้องไม่เกิน 70,000 นะครับเงินฝากต้องไม่เกิน 500,000 นะครับเชื่อว่าหลายคนเข้าเกณฑ์นี้กันอย่างแน่นอนนะครับนายเอกคนหนึ่งแหละนะรอเลยนะครับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเตรียมแอปเป๋าตังโหลดแอปกันไว้ให้เรียบร้อยและถ้ามีข้อสงสัยนะพี่น้องนะสามารถทิ้งข้อคำถามเอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะนำมาทำคลิปอธิบายในลักษณะแบบนี้อีกก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับสวัสดีครับ